โอ้หวัดดีค่ะหวัดดีมาแต่ไกลเลย มาถึงพร้อมกันเลย ถึงแล้วค่ะ พระเรือนซุ้มแก้ว ข้างนอกก็มีอาหารขาย เล็กน้อยๆค่ะ โอ้นั่งกันเยอะเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
เอฟ ซี ใหม่ค่ะ เอฟ ซี ใหม่
เอฟ ซี ใหม่ว่ามาตามันไม่ดีใครนั่งใครมัน
มาครั้งแรกอ่ะ
มาครั้งแรกเหรอคะอ๋อสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะเออชื่ออะไรดีอ่ะ
ดารุณี <laughs> สวัสดีค่ะนี่มาด้วยกันค่ะ มาด้วยกันค่ะ
ยังไม่เคยเห็นหน้านักร้องคนนี้เลยอยากเห็น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่เคยเห็นใช่ไหม
ขึ้นมาครั้งแรก ได้ยินแต่เขาลือ
ได้ยินเขาลือใช่ไหม
ว่าหล่อจริงหล่อจัง
หรือว่าหล่อใช่ไหมเสียงดีไหม
นักร้องคนนี้มีหูสองข้างนะ
เหรอ
<laughs> มีตาสองข้างด้วยใช่ไหม
แต่ได้ข่าวมาว่าอย่าให้สบตาเธอนะ
เดี๋ยวได้สบตาเชียวจริงๆด้วย
ลูกชายไปเมืองนอกเห็นไหม
ทำไม
ลูกแล้วหล่อที่สุดอะฝรั่งฝรั่งก็สู้ไม่ได้
<laughs>
ไปดูดีๆนะ
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ดาแม่
ไปถ่ายรูปกับดาราที่ไหนเขาแสดงเรื่องอะไรอยู่ช่องไหนทำไมหล่อจังโอ้คุณได้หน้า
อ๋อไม่เป็นไรนะ
แม่หน้าเท่านี้นก
ขอบคุณค่ะ
หน้าแม่มันเท่ากระด้งนี่นะ เออเขา
เอานั่งไว้ที่แยก
แม่แม่ไปถ่ายรูปกับดาราที่ไหนเขาแสดงละคร ช่องไหนอ่ะทำไมหล่อจัง
ทำไมคะน้องนันน่ะเหรอ
เออตอนส่งไปให้เพื่อนดู
ยังเขาไม่ได้ยินน้องนันพูด
นะไม่หน้าแม่มันนี่นะเท่ากระด้งเลย
<laughs>
ก็ดีใจ ลูกชายหล่อ เขาบอกว่าไม่ใช่นี่นะเขา
ลูกชายมาซ้อมเพลงแล้วนี่คะ
ไม่รู้ซ้อมอยู่
เนาะใช่ไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อะโวคาโดเป็นยังไงไปถึงไหนแล้วแฮก
โอ้ยไม่ได้เรื่องหรอกปีเนี้ย
เหรอปีนี้ไม่ดีเหรอ
เป็น
ทำไม
มันเน่าไม่ได้
เหรอ
มันเน่า
ทำไมไม่รู้นะ
ไม่รู้ พอมันจะสุกมามันเน่า
อ๋อ
ไม่เลยไม่กล้าเลย
อ๋อเออทำไมไม่รู้นะมันแมลงหรืออะไรเราต้องฉีดยาไหมล่ะ
เดี๋ยวไปเสียตังค์ ใช่ มันเป็นแมลงมันไม่ได้ฉีดยาไง
เออ
มันเป็นแมลงไม่ได้
อ๋อ
เขาเขาไปแสดงที่ไหนของพ่ออ๋อของเขาเอง
แม่สุโขทัยมานานแล้วเหรอคะ แม่พร
มาถึงค่ะแม่
อ๋อเพิ่งมาถึงเหรอ
มาถึงถึงสักแป๊บเนี่ยจ้ะ
อ๋อเหรออ้าวนี่มารุ่นแรกเหรอเนี่ย
เอามาคนละคันกันอะ หนูมาจากเขาค้อคนเดียว
เหรอขับมาคนเดียวใช่ไหมแม่เก่งนะ
มาคนเดียว มาคนเดียว
เก่งอะ
เคยเคยมาแล้วมันก็ไม่เป็นไร
ขับรถเก่งนะสายตาดีนะ อะ
อันนี้ไปรับแม่ตากมา
แม่เบนอะ แม่เบน
ตามหลังรถตู้
อ้าวแล้วนกก็ขับของนกมาหรือมากับแม่แอม
ใช่มารถเก๋งเขา
อ๋อ
เขามาของเขาเอง
ไปรับแม่เข้ามานี่ไง
บอกหนูมาคนเดียว
แล้วตอนนี้แกอยู่ไหนก็ไม่รู้นะไอ้นุ่นอะแม่แม่เบนอะ
บอกแล้วว่าให้มาลง บอกแล้วว่าให้มาลงที่โลกเดี๋ยวแวะรับมาเลย
อ๋อ สวัสดีค่ะร้อยสามสิบสี่คน
แล้วแล้วไปมานี้
หน้าเซ็นทรัล
เอาลงนะเซ็นทรัลโอ้
เหรอ
นั่งรถนั่งรถตู้มาลงที่โลก
อ๋อ
ไม่ลงขนส่งนอกทีเดียวไปเลย
แม่นานี่ไม่ค่อยได้เจอเลยนะ ในรอบหลายเดือนเนี่ยไม่ได้เจอเลยนะที่ผ่าน
เจอน้อง
แม่มนุษย์อ่ะมนุษย์อ่ะลาออกจากวงการไปแล้วเหรอ
แล้วก็ มารถตู้มารถตู้
อ๋อมา กำลังจะนินทาซะหน่อย
ยังไม่ใกล้จะถึงแล้ว
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ใช่ไหมที่ตะโกน
ไม่ใช่พี่แจ๋ว
เหรอขับรถมาเองเหรอคะ
หนึ่งชั่วโมง
เก้าอี้อยู่ที่
หลงเท่าไหร่นะหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง มาจากกรุงเทพหรือไม่มาจากนครปฐมหรือว่ามาจากไหน
นครปฐมค่ะ
ใครขับครับป้าแดงขับเหรอ
ป้าแดงด้วยแจ๋วด้วยผัดกัน
ไม่ เก่งนะโอ้มีคนช่วยขับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวนี้คนหลงอยู่วังทองก็มีอยู่
มี
วังทองแม่หลงอยู่วังทองนี่คุณด้องกำลังไปรับอยู่นี่
วังทอง
ไม่บอกหนูมาพร้อมหนูแหละหนูมาจากทางนู้นนะ
จี พี เอส แกก็ตั้งไม่เป็น
อ๋อ
อีกคันนู้นอ่ะ
ก็จีพีเอสก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นเออจอดอยู่
อย่าไปว่าเลยนะเขาตั้งไม่เป็นเหมือนกัน
จอดอยู่ตรงนั้นแหละบอก
จอดอยู่ตรงนั้น
หนูก็มาจากนู้นนะ
ฮะนี่เขาเก่ง ไม่ต้องตั้งจ้าง
ไม่ใช่
จี พี เอส มาป่ะ
ไม่ไม่
ไม่เมื่อกี้เข้าไปในที่พักตอนฝนตกหนักอ่ะไปเอา
เหรอ
อ๋อ
กุญแจที่พักก่อน
พักที่ไหนแม่แจ๋ว
แม่ดาพักด้วยกันไหมคะมีห้องว่าง
มีค่ะเรียบร้อยแล้วพักที่ไหนนะที่เราพักคุณากร
พักที่หน้าตรงข้ามโรงเรียนวัด วัดภูหาสวรรค์
เราพัก
คุณาการ์เด้น
อ๋อคนละคุณาการเด้นอันนี้ที่ไหนเขาชื่ออะไรอ่ะ
อะไรเดอะรูมเดอะโลมอะไร
เดี๋ยวรูมเดี๋ยวลอง
เราพักนี่ตรงกันข้าม
ค่ะ คืนเท่าไหร่คะ คืน
สามร้อย สามร้อยห้าสิบ
อุ้ยถูกนะถูกเองนะนี่
ห้องอย่างดีเลย
เหรอ นี่ก็โอเคนะสี่ร้อย
เออนั่นแหละประมาณนี้เลย
อ้าว
สามร้อย
มานั่งได้ค่ะ
จ้ะ จากวันนี้มีกาแฟขายมีไฟเบอร์ขาย
มาถึงก็ขายของแล้ว ตั้งโต๊ะเลยจ้า
ขายค่ะแต่ว่า
มีมีที่ตั้ง
มันจะมีแต่ด้วย มันต้องมีนู่นน่ะ ใต้โต๊ะน่ะใต้ใต้ใต้นู่นน่ะดีอ่ะ
ฮะ อ๋อนั่นเก้าอี้มีเราก็ไม่ได้มอง อ๋อ
เอาแม่ดานั่งดี
พวงมาลัยตั้งตรงไหน
ยังมาไม่ถึงกับพวงมาลัยรอแป๊บ
อันนี้มีลูกเราเขาร้องคนเดียวใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่ใช่หลายคนพี่พงษ์พี่พันธ์พี่จงพี่จอยมา
เหรอจ้าวันนี้มีอะไรเปล่า
มีค่ะ
มีค่ะ
มีค่ะมี
อ่าประชาสัมพันธ์เลยค่ะติดต่อใคร
มี
ติดต่อวันดีใช่ไหม
ติดต่อวันดี
แม่เบนเนี่ย ออนไลน์มีค่ะแม่
นะมีใช่ไหม
ก็แป๊บเมื่อกี้แวะเซ็นทรัลเลยก็
มาลัยออนไลน์ได้นะคะติดต่อแม่วันดีนะคะ
แม่วันดีไลฟ์สดนะ
ค่ะเห็นอยู่
ไปกินหรือยังไปดูสำรวจตรวจตาดู
ส้มตำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็
ไปเดินสำรวจ
อ๋อเขามีอาหารหรือยัง
แม่ดาเราไปไหมไปทำเป็นไปไลฟ์สดไหม
ไปสิคะไป
ไป
เอาเขาให้ทานแล้วเหรอ
ฮะ
ยังยัง
ก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวกำลังน้ำกำลังจะเดือด
น้ำ อ๋อค่ะ
รอแป๊บนะคะเขาเดินมาบอก
ไม่ ไม่ไปไลฟ์สดเฉยๆไม่เป็นไร
เออไม่รู้เขาเอาป้ายเรา
ไหนคะ
อยู่ในซุ้มบนซุ้มนะ
นั่นหรือเปล่าในซุ้มนั่น
อ๋อไอไออุปกรณ์ป้ายเหรอคะ
ป้าย ป้ายไฟเราอ่ะ
ป้ายไฟเดี๋ยวเอามา
ไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ จะมีของใครล่ะคะ
ไม่น่าละถึงคุณ
<laughs> ถุงบัลเลอร์บัตเทอร์
เราจะได้เอาลงมาไว้ข้างล่างเนาะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนั้นก่อนก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
ไม่เผื่อเขาอยากนั่ง
อ๋อค่ะ เอาไว้นี่ใช่ไหม ตรงนั้นอยู่นู่น อ๋อนี่เขา อ๋อนี่เขาหลอกค่ะ ดีแล้วฝนหยุด เมื่อกี้ฝนตกหนักมากเลยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
อยากช่วย
<laughs> ลงทานลงหล่อพระซุ้มเรือนแก้ว
ค่ะ มีขนมจ
ทำอะไรคะเนี่ย
ีน อ๋อนี่ตำส้มตำต
ค่ะมีส้มตำ
ทำส้มต
ำ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ำ อ๋อ
แล้วก็จะมี
ขอบคุณ
ลูกชิ้นทอด
เหรอคะโอ้ขอบคุณค่ะ
แล้วขนม
โอ้ย
ขนมโอ
ปัง
แต่ละอย่างที่พูด้มาทำให้หิวทันทีเลย
<laughs> ยังยังไม่พร้อมยังไม่ได้ยังไม่พร้อม <laughs> ไม่เป็นไรค่ะพูดเล่น
โอ้โหเห็นหม้อก็อุ่นใจแล้วแม่ดา
<laughs> เห็นมากก็อุ่นใจแล้วเหรอ
เห็นหม้อก็อุ่นใจแล้ว
ตาไม่ดีไม่รู้ใครเป็นใครเนี่ยอ๋อสวัสดีค่ะตาสายตามันมัวมัวไม่รู้ใครเป็นใครสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมานานแล้วเหรอคะ อ๋อ
สามโมงกว่ามาสามโมงเช้ามาจากเพชรบูรณ์
แล้ว อยู่ อ๋อเพชรบูรณ์เหรอ
ค่ะ มาจากอำเภอชนแดน
มีมีแม่แม่แอมมีคนมาจากเพชรบูรณ์เหมือนกันค่ะ ห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะ
นี่ไง
อ๋อ
นี่ไงห้องน้ำต้มเริ่ม
<laughs> ตาเดี๋ยวนี้ เดือนหน้าหมอนัดไปตรวจมองไม่เห็นแล้วค่ะเพราะใครเป็น
แม่แม่ดาวลงมาจากไหน
มันมัว ฮะ มาจากลาดพร้าวค่ะกรุงเทพค่ะ
ออกแต่เช้าเหรอคะ
ไม่เช้าหรอกรถ
เก้าโมง
เหรอ
มีแบบว่า
เกือบสิบเลย
รถมันติดแล้วแม่เข้ามาช้าค่ะบางคนเข้ามาช้าค่ะ ก็เลย
แม่ถ่ายสดทอดสดอยู่นะ
ใช่ค่ะไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ไลฟ์สดอยู่ค่ะโบกมือรักทักทายได้เลยค่ะทักทายเลยค่ะ
<laughs> ตบมือได้ค่ะ ไม่ค่อยได้เห็นเนาะ
ค่ะ
ไม่ค่อยได้เห็น เคยเจอลูกหลายหนหรือยังคะ
ไปดอยก็ไปแต่ไม่ อ่ะเจอห้าหกคนแล้ว
เคยเจอลูกยัง เหรอเป็นไง
ลูกหล่อค่ะ
หล่อนะ <laughs> เสียงล่ะ
เสียงดี
เสียงดีนะ
เสียงไม่ดีจะตามมาขนาดนี้
ใช่ใช่ หลงเสน่ห์หลงเสน่ห์เด็กดอย อย่าไปมองตาชนะ <laughs> มองตานี่ต้องติดตามต่อหนึ่งครั้งเดียวไม่มีนะถ้าต่อต่อหนึ่งสองสามมีไปเรื่อยๆ
หลาย หลายหลายครั้ง
ถ้ามีโอกาสเนาะ อย่างไม่ได้มันคนกรุงเทพไงมันก็ ไปไหนมันก็ นะอันนี้คนต่างจังหวัดบางทีเขาไม่สะดวกค่ะ
ใช่
เราเข้าใจค่ะ
อันนี้เราก็ไม่ไม่ค่อยสะดวกเขาเลี้ยงหลานอันไหนที่แบบพอไปได้ก็ไป
ใช่ไหมเออบางคนก็มีภาระ
ใช่
โอ้เวทีใหญ่เนาะ
ใหญ่ค่ะ
นี่เขายังไม่ได้ขึ้นนะเดี๋ยว
ก็ไม่แพงนะแค่สองหมื่นเองถามเขาสอง
สองหมื่นกว่านิดๆเอง
เท่าไหร่นะ
สองหมื่นกว่านิดๆเวที
อะไรดนตรีเนี่ย ทั้งทั้งหมดเลยใช่ไหม
ไฟแสงสีทั้งหมดเลย
อ๋อไม่แพงเนาะ
แต่นักร้องไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนักร้อง
ไม่เกี่ยวสิไม่เกี่ยว
สองหมื่นที่ก็ถือว่าถูกแล้วไง
แล้วบอกอ๋อ ไม่ใช่ว่าถูก
โอ้ยถูกนะ
อืม
ถูกมากนะบ้านหนูไม่ได้นะ
บอกชนแดนไปไหมบอกชนแดนไม่ไป
ไม่ได้ไม่ได้
ก็ดีมากเลย
โอ้โหชนแดนนะ
ขนาดอันนี้ดนตรีสดใช่ไหมที่ที่แม่ดาจัดนั่นน่ะหมื่นหมื่นหมื่นฝ่าหมื่นห้า
สองหมื่น อื
อย่างเวทีเล็กนะไม่กี่ชิ้นนะไม่ใช่ไม่ใช่ได้เกี่ยวกับ
ม
อันนั้นหนูชอบ
เวทีนะเขามีอยู่แล้วนะ
ใหญ่ไหมคะ
นี่ถูกนะแสดงว่าเขาก็อาจจะรู้จักกันก็ได้
เขาบอกเขาเขาเอาทีเนี้ยประจำทุกปี
ไม่ไม่เขาราคานี้เลย
ราคานี้เหรอ
ทุกปีที่นี่อ่ะทุกปี
อย่างว่าต่างจังหวัดมัน
แต่เขาไม่ไปหรอก
มันจะ เขาก็อยู่แถวแถวเนี้ยแหละ
ของ
จ้ะนี่ที่โลก
อืมไม่ใช่จริงอยู่แถวนี้
มันต่างจังหวัดเนาะ
หนูบอกว่าไปเพชร
ไปกรุงเทพมันแพงค่าใช้จ่ายหนัก
บอกว่าเอาไปเพชรบูรณ์ได้ไหมบอกไกลจ้ะ
ใช่ไหมมันก็ต้องมีค่าน้ำอะไรพิเศษให้เขาไง
เขาใหญ่
ก็อีกราคาหนึ่ง โอ้ถ้าไม่ตั้งชุดนี่ถือว่าถูกมาก
น่าสงสาร
อันนี้เครื่องปั่นไฟเลยเหรอ
ใช่
ใช่
เอาเครื่องแบบ
ของเขาเอามาต้องชุดไม่ถูก
เออถูกเลย
เป็นสาว นั่งคุย
ถ้าต่างจังหวัดนี่ไม่รู้ยังไงเนาะ
เขาไม่ไปเขา
เดี๋ยวเรา ไม่ไปแล้ว
ลูกมากี่โมงเนี่ย
เอาจริงต่างจังหวัดถ้าไปกรุงเทพสามหมื่นก็ยังคุ้มนะ
ลูกลูกมา
ฮะ ลูกมาถึงแล้วนี่คะ เมื่อกี้ซ้อมอ่ะเห็นเขาไลฟ์สดไม่ใช่ลูกไลฟ์นะคนชื่อคมกิจอ่ะเขาซ้อมค่ะ
อ๋อ อ๋อซ้อมเหรอ ซ้อม ซ้อมกับดนตรีเหรอ
มาซ้อมค่ะไม่รู้อยู่ตรงไหน
อ๋อ คงจะเข้างานประมาณหกโมงเหรอ
ก็ลูกร้องทุ่มสองทุ่มอะค่ะ แต่ตรงนี้เดินพัดลมแล้วเสียงมันเข้า
เขาบอกว่าเข้าสองทุ่มขึ้นขึ้นสองทุ่ม
อ้าวหลายหลาย
ฮะ
เขาขึ้นสองทุ่ม
หลายคนน่ะ
อะไรคะ
นักร้องหลายคน
คนเดียวคนเดียวปะ ฮะหลาย
หลายคน
มีมีบ๊อบบี้มาด้วยนะ
คนเหรอ ป๊อปปี้ใช่ไหมอ๋อ
พี่จอย
อ๋อน้องจ่อยด้วย
พี่จอยเข้ามาโอ้พี่จอยพี่จอยไม่ใช่พี่
พี่จ่อย <laughs> อายุยังไม่เท่าไหร่พี่จ่อยน่าจะอายุมากกว่า
ห้าสิบจอยจอยอ่อนกว่าหนูค่ะ
ห้าสิบพี่ อ้าวจริงจ่อยห้าสิบฝ่าแล้วนะ
ห้าสิบกว่าห้าสิบสอง
หนูห้าสิบห้า
อันนี้ห้าห้าเหรอไม่น่าถึง
ห้าห้า ห้าห้านะคะแม่
<laughs> อ่า ไม่เขาต้องการ คนเยอะเพราะว่าคราวที่แล้วไลอ้อน ไลอ้อนแฟนคลับเขาเยอะ ตอนนี้ที่เขาจ้างลูกเราก็จะดูแฟนคลับ
โอ้แล้วมากันเยอะไหมแม่
บางทีไม่ได้ลงเฟซไม่ได้จะบิ้วให้คนมาเยอะ
แล้วมากันเยอะไหมวันนี้ดูเลย
ก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวทยอยมา
อันนี้แค่แม่สุโขทัยใช่ไหมที่น่าจะ
แต่ก็คงมีเจ้าใช่ค่ะแม่สุโขทัย
อ๋อ
มาถึงมาที่ยังไม่ถึงก็มีค่ะ
ไลอ้อนปีนี้ไม่ได้มาปีกายนี่คนเยอะเลยใช่ไหม
ทีนี้ไม่ได้มา เขาบอกคนเยอะ เราก็เลยไม่กลัวแต่ เอาจริงๆนะเราก็อยากให้คนเยอะใช่ปะ
อืมใช่
เพราะว่ามันมีผลกับงานไง
ให้มันชัดเลย เดือนหน้านี่น้องมีงานเยอะไหม
ค่ะ
เดือนหน้า
เดือนหน้า อะไรนะคะ สุโขทัย ไม่รู้เขาเขาธันวาค่ะแต่เดือนหน้าเนี่ยน้องมีงานที่เดียวค่ะ
แต่ของที่จะเอา
ค่ะ
มีงานเข้าเลยเหรอช่วงนี้ที่เดียว
ใช่ ก็ต้องรองานแทรกไม่รู้จะมีเปล่าค่ะ
น้องบอกเงียบจังกันยาเงียบจัง
ใช่ อ๋อน้องบอกแล้วค่ะ
อ่ะได้ที่ว่าร้านภูผาร้านภูผาจันทร์ที่ว่ามีจะมีดนตรีมีอะไร
อ๋อคุณแขกเขาเป็น ไม่ใช่จริงๆแล้วคุณแขกเขาไปไปเที่ยวเฉยๆเขาไม่ได้เอาดนตรีไปเล่นค่ะ
คุยกับแจ๋วกันดีกว่าคุยกับแจ๋วแจ๋วคุย
คุณแขกเขามีงานภาคเหนือคือผ่านไปผ่านแล้วเขาก็ไปแวะเขาก็อยากไปหาน้องอ่ะ
อ๋อเห็นลงเฟซกันนึกว่ามีดนตรีด้วยกัน
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าดนตรีคุณแขกค่ะเออทางของทางร้านนะคะ
กาแฟเท่ากับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่
อันนี้ขายของ <laughs> เดี๋ยวจะมาไล่เดี๋ยวจะขายของเนี่ยทำไมหลายแม่ลีมาป่ะแม่ลีมาไม่มา
เปิดเสียงไม่ได้
เอาเหรอ
เปิดเสียง
วันดีก็ไม่ได้มาใช่ไหมคะเมื่อกี้เห็นวันดีไลฟ์แต่ดูไม่จบ
เปิดเสียงวันนี้
อ่านี่
กาแฟยี่สิบ
อ่าของที่ของที่จัดเตรียมมา
ไม่ดาเป็นคนไม่กินกาแฟไม่รู้เหมือนกัน
แต่อร่อยอร่อย
ดีดีขายดีแน่เน่เน่อร่อยสิ โอ้โหขายเก่งแล้วเนี่ย
กาแฟยี่สิบ
แม้
กาแฟยี่สิบกล่อง
ยังหอมเลย
แล้วก็มีอะไรอีก
ไม่ได้ไลฟ์สดเยอะ
อ่ะไม่ใช่ถูกแล้วพูดถูกแล้ว
ผอมไหมคะกินแล้วทำผอม
โฆษณาไปในตัว
หอมจริงๆ
กาแฟยี่สิบ
แล้วมีอะไรอีก
บางที
นอกจากกาแฟมีอะไรอีก
มีไฟเบอร์ค่ะวันนี้ขายสองอย่างเพราะว่า
มีไฟเบอร์กับกาแฟ
ไฟเบอร์ยี่สิบ
ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่คะ
เหมือนกันเหมือนเหมือนเก่าราคาสามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบแล้วอันนี้พูดถึงกาแฟหรือไฟเบอร์
กาแฟค่ะสามร้อยเก้าสิบ
แล้วไฟเบอร์อะ
ไฟเบอร์สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบเออ
คือแม่ลีไม่ได้มาสองงานไง
อ๋อถ้าสมมุติว่ายี่สิบสี่สิบนี้หมดให้ไปเอาเพิ่ม
ลองนี่ ลองไปกินกล่องนึงก่อนแล้วจะบอกว่าติดใจจริงๆกาแฟ
ได้ค่ะได้ได้
แล้วไฟเบอร์นี่นะ กินแล้ว
โอนได้โอนได้โอนได้
จริง หอมจริงๆเช้าชงออกไปบ้านนั้นแล้วก็กลับมามาแล้วโอ้โหกลิ่นกาแฟมันหอม
หนึ่งซองหมดวัน
หอมจริงๆไม่โกหกเลย
ค่ะได้ได้ค่ะ
วันนี้ก็ไม่ได้กิน
โอเคเดี๋ยวมาใหม่นะคะ
แล้วเอาลองกินดูก็มันก็ไม่ได้มีอะไรไง
เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ
อร่อยจริงๆอร่อย
ในกล่องใหญ่ก็คือ
หรือยังไงเดี๋ยวค่อยมาแล้วกันนะคะตอนนี้ไม่มีอะไร